ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้ครับเราได้มาอยู่ที่สนาม Flat Track นวนพนะครับ ซึ่งจริงๆวันนี้เนี่ยผมได้รับเชิญจากทาง Yamaha นะครับให้มาร่วมเรียนนะครับ แล้วก็ฝึกในเรื่องของการขี่ skill flat track นะครับ ซึ่งบรรยากาศจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ
โอเค อยากให้ทุกคนนะครับ เริ่มต้นในการใช้เอวนะครับ ในการเปลี่ยน condition รถนะครับ แล้วก็รวมไปถึงการกดพักเท้าด้วยควบคู่กันนะครับ มันก็จะเร็วขึ้น ทีนี้เวลาเราเข้าโค้งซ้ายนะครับ ตอนเข้าเราฮิปนิดหน่อยนะครับ การขาออกนะครับ แต่เบรกนิดได้นิดหน่อยนะครับ แต่เบรกได้นิดหน่อยนะครับ control เบรกหน้าและเบรกหลังใช้ได้ใช้ด้วยกันได้ มือขอเป็นฟรีๆสบายๆ ที่เหลือคือเริ่มแบนรถด้วยด้วยการเนี่ยตัวตัวเราเอียงรถลงไปนะครับ เอียงรถลงไป หลังจากนั้นปล่อยเบรกนะครับพอปล่อยเบรกแล้วเนี่ยให้เท้าเนี่ย ไม่ไม่แตะเบรกไม่แตะที่คันเบรกก็ปล่อยเบรกออกมาวางที่พักเท้า แล้วก็เริ่มเปิดคันเร่งสายตามองด้านในนะครับ ก็เหมือนกัน แต่ว่าเวลาออกโค้งแล้วเนี่ย พยายามถ้าเกิดรถมันลื่นนะครับ พยายามตั้งรถ โดยการใช้การเอียงตัวนะครับ อย่างเช่น เมื่อรถมันสไลด์เราก็เอียงตัวให้รถมันตั้งขึ้น ถ้าใครขี่ตามผมเมื่อกี้จะเห็นนะครับ ว่าผมเนี่ยไม่ได้ทิ้งรถเหมือนออฟโรดตอนออกโค้งผมจะเป็นแบบ on road ตอนออกโค้งนะครับ นั่นคือการขับขี่ flat track ในวันนี้ครับ ก็เดี๋ยวยกที่สองนะครับ section ที่สองเนี่ยเราจะขี่เป็น mini course ข้างในนะครับ จะขี่เป็นวงกลมเหมือนกันแต่จะเข้าไปในข้างในโค้งข้างในด้วยนะครับ ก็จะสนุกมากขึ้น ยิ่งถ้าเกิดยกที่สามที่เป็นเต็มรูปแบบก็จะสนุกแต่ว่าอยากให้เข้าใจทักษะมันก่อน เพราะว่าถ้าขี่เต็มแล้วเนี่ยพอเป็นโค้งกว้างๆเร็วๆมันอาจจะอันตรายนะครับ ก็เดี๋ยว step by step นะครับ ใครมีคำถาม ตรงไหนไหมครับ
ช่วง เปิดคันเร่งอะครับ เราจะใช้คันเร่งยังไง
รถในคลาสเนี่ยครับจริงๆแล้ว การที่จะเปิดให้ให้มันสไลด์แล้วเลี้ยวกลับลำเนี่ยมันยากเหมือนกันเพราะว่าด้วยกำลังเครื่องยนต์มันไม่อาจจะไม่ได้พอมากนะนะครับแต่ว่าถ้าอยากให้รถมันสไลด์นะครับการเปิดคันเร่งด้วยมันก็ต้องแบนรถมากขึ้นด้วยให้มันให้มันมันถึงจะเกิดอาการสไลด์
ใช้แค่ตัวกด
พยายามอ่านว่าแบนขนาดไหนแล้วรถมันสไลด์อะครับเพราะว่าในแต่ละโค้งเนี่ยบางที่ก็ลื่นเยอะบางที่ก็ลื่นน้อยครับตรงไหนที่เราคิดว่าลื่นเยอะเราก็ต้องตั้งรถหน่อย ตรงไหนที่มันเกาะเราก็แบนรถได้เข้าเพิ่มความเร็วเข้าไปได้ คือคือวิธีแก้อาการอย่างที่ผมบอกคืออยากเวลาเราเปิดเราเปิดคันเร่งไปแล้วใช่ไหมครับถ้าอยากให้รถไปได้ข้างหน้าได้เร็ว รถมันควรตั้ง รถมันควรไม่แบน อันนี้สมมติเข้าโค้งมันแบนอยู่ใช่ไหมครับเราพยายามทิ้งตัว อย่างนี้เปลี่ยนเปลี่ยน condition สมมติอยู่อย่างนี้ใช่ไหม
อันนี้เอาสมมติเป็นโค้งซ้าย
ครับ
พอปุ๊บหน้ามันจุ่มลงไปแล้วก็ทิ้งตัวช่วยลงมาอีก
ครับ เราเร่งเร่งครับเร่งแล้วตั้ง
อ่ะเร่งแล้ว เร่งแล้วก็ดันรถขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับถ้าเร่งแล้วไม่ตั้ง
ก็หมุน
มันจะเป็นโดนัทครับเกิดรถมันเสียการตัวต้องรวดรวดเร็วตัวต้องสามารถเปลี่ยน condition ได้ดีได้เร็วขึ้น มันก็จะทำให้เราผ่านพ้นอุปสรรคไปได้
นะครับใน ในในโค้งนี่เวลาเราเลี้ยวเราต้องกดหรือว่าเราถอยหลัง
อันนี้อยู่ที่ความรู้สึกของเราครับถ้าสำหรับผมเนี่ย ผมเนี่ยจะเน้นไปที่ล้อหน้า ถ้าสำหรับต้องกดไปนิดหน่อย
ครับ
แบนแล้วกดไปนิดหน่อยทิ้งไปนะเพราะว่าการขับขี่ออฟโรดเนี่ยมันมันคือพื้นออฟโรดเนาะถ้า grip ล้อหน้าหายคือล้มถูกไหมนะครับเพราะฉะนั้นเน้นมาที่ ให้ความสำคัญกับ grip ใน grip ล้อหน้ามากกว่าล้อหลังสไลด์เรายังสามารถ control ได้ด้วยตัว
ครับก็หลังจากที่ได้มีการฝึกซ้อมแล้วก็เรียนไปประมาณสอง session นะครับ ตอนนี้จะเป็นช่วง session ที่สามนี่จริงๆเนี่ยผมเนี่ยขี่ session ที่สามเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีกลุ่มพี่ๆสื่อคนอื่นที่เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเขากำลังขี่กันอยู่ ต้องบอกนี้นะครับว่ากิจกรรมในวันนี้เนี่ยอาจจะไม่ถึงขั้นเรียนแล้วกันนะครับ แต่ว่าเป็นกิจกรรมในเรื่องของการฝึกอบรมทักษะในการขี่บนลาน flat track นะครับ ซึ่งอย่างที่เพื่อนๆหลายคนพอจะทราบกัน ถ้าเกิดว่าใครดู MotoGP เนี่ยจะรู้นะครับว่าการแข่งขัน MotoGP เนี่ยนักแข่งหลายๆคนมักจะมาซ้อมแบบนี้ ซึ่งการซ้อมแบบนี้เนี่ย flat track หมายถึงว่าการซ้อมบนทางดินเรียบๆนะครับ ถามว่าทำไมนักแข่งทางเรียบถึงนิยมมาซ้อมแบบนี้ หลักๆเลยก็คือ อาการของรถอะครับพวกการปัดการเป๋อะไรพวกนี้มันจะเกิดขึ้นในในลาน flat track ได้ง่ายมากกว่า ซึ่งมันทำให้เวลาที่เราไปขี่ทางเรียบเนี่ยเราจะได้สามารถคุมอาการพวกนี้ได้ง่ายยิ่งขึ้นอย่างน้อยๆก็ไม่เหวอแล้วนะครับคือวันนี้เนี่ยเขาหลายๆคนจะมองนะว่าเฮ้ย flat track เนี่ยจะมีแต่พวก ดับเบิลยู อาร์ หรือเปล่าไม่ใช่นะครับถ้าสังเกตดีๆเนี่ยมันจะมี Exciter แล้วก็มีตัว เอ็ก เอส อาร์ มาให้ให้ให้สื่อเนี่ยได้ได้ลองขี่กันด้วยนะครับเดี๋ยวลองดูนะอ่านี่เดี๋ยวดูกลุ่มใหญ่กำลังมา บอกเลยว่ามันมากๆนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาร่วมกิจกรรมนี้เนี่ยต้องบอกว่ากิจกรรมนี้เนี่ยเขาเปิดให้เฉพาะสื่อเท่านั้นแต่คิดว่าเดี๋ยว น่าจะเป็นการเก็บข้อมูลซาวเสียงจากสื่อก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวน่าจะมีเปิดให้ลูกค้าที่อาจจะใช้ ดับเบิลยู อาร์ อาจจะใช้ หรือน่าจะ เอส อาร์ อะไรแบบนี้นะครับสามารถเข้าร่วมได้นะบอกเลยว่าถ้าใครที่ยังไม่มั่นใจในการขี่บนทางฝุ่นลองมาได้นะครับผมมองว่ากิจกรรมแบบนี้มันมันค่อนข้างจะ safe มากๆเลยเพราะว่าถ้าไปเข้าป่าไปโดดเนินอะไรเลยอ่ะบางคนอาจจะยังไม่ไม่ชินนะครับลองมาคุมแบบเนี่ยเรียบๆลื่นๆแบบนี้ก่อนนะครับมันน่าจะง่ายกว่านะครับยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปแล้วกันนะครับว่าครั้งหน้าเนี่ยทาง Yamaha จะมีอะไรให้เราได้ทำได้ได้ร่วมสนุกกันบ้างนะครับส่วนตอนนี้เนี่ยผมจอห์น Ridebuster ก็คงต้องขอลาเพื่อนกันไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงไว้ค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่ครับตอนนี้ขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ